ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC บ่าวแพงเบิดทุกๆคนเด้อ สบายดี มื้อนี้บ่าวแพงกะสินำข่าวดีมาบอกครอบครัวบ่าวกัปตันอีกพี่น้อง ถือว่าบ่าวกัปตันก็แจ้งการมาว่าน้องมีไซดีขึ้นตามระยะเนาะ ดีขึ้น ดีขึ้น ให้นมไปอยู่ บ่าวกัปตันก็หากะแชทมาว่าดีขึ้นตามระยะ ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าดีใจแล้ว ดีขึ้น กะทางพ่อหมีแม่เกียวพี่น้อง เพิ่นซอยมา 100 ดอลเนาะ แล้วก็ให้บ่าวแพงกับน้องวันใหม่ 50 ดอล ก็ขอขอบอกขอบใจไปทางพ่อหมีแม่เกียวหลายๆเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง แล้วก็อายุมั่นขวัญยืนเนาะ แล้วก็ขอให้พ่อกับแม่เจริญรุ่งเรือง ขอบอกขอบใจหลายๆ ทางบ่าวแพงก็สินำเงินมามอบให้สาวแพงพี่น้อง เป็นเงินบาทจำนวน 3,340,000 กีบพี่น้อง 3,340,000 ทางพ่อหมีแม่เกียวเนาะ ซอยเหลือทางบ่าวกัปตันเข้ามา ทางบ่าวแพงก็สินำมามอบให้สาวแพงเลยพี่น้อง
ติดหยังอันนี้ เสียงหยัง ไม่ใช่ สายสากแบตบัดเอ้า
เอื้อยสากอยู่ ของกูสิเบิดแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ทางพ่อหมีแม่เกียวเพิ่นซอยมาอีก 100 ดอล
โอ้ ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ พ่อหมีแม่เกียว
ก็เป็นเงินบาทกะ 340,000 กีบ
340,000 กีบ ได้ฮับแต่เด้อ คุณแม่เอ้ย
พ่อหมีกับแม่เกียวเนาะ
สาวแพงกะว่าสิโอนเงินไปให้เนาะ เพราะว่ามีเอื้อยทางจังหวัดมุกดาหารเนาะ ถ้าว่าโอนบ่ได้ก็สิได้ข้ามไปเอง ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ
พ่อหมีแม่เกียว
พ่อหมีแม่เกียวทาง USA เนาะ
โดย
จำได้เนาะ
อาการก็ดีขึ้นพี่น้อง บ่าวกัปตันแชทมาบอกว่าไดนี่
มื้อนี้ได้เข้าเยี่ยมแล้ว บ่าวกัปตันว่าดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เพิ่นว่าต้องการเวลารักษา
โดย
กินนมได้แล้วมื้อนี้พี่น้อง กินได้ 30 ซีซี
แพงก็ได้นำเงินมามอบเนาะ เพิ่นก็ซอยเหลือเข้ามาหลายคู่หลายคนพี่น้อง ซอยเหลือเข้ามาก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเนาะ ก็ให้อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
โอ้ย
บ่าวแพงก็หากะเลิกเฮ็ดวัดพี่น้อง ก็ได้เอาเงินมามอบให้สาวแพง ว่าสาวแพงสิเป็นคนเอาไปให้
สิแลกเป็นเงินบาท สิโอนไปให้เพิ่น 40,000 80 บาทบ่ 5 8 40 เนาะ 80 บาท แล้วก็สิรวมบวก ตอนนี้นะ เงินโฮมไว้แล้วได้หมื่นกว่า
โดย
หมื่นเศษๆ หมื่นกว่าก็สิได้นี่
โดย
3,300
ก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนเนาะที่ซ่อยเหลือเข้ามา บ่ว่าจะเป็นทั้งอ้าย แล้วก็เอื้อย แล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่ที่ซ่อยเหลือเข้ามาตลอด ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเบิดทุกๆคนเด้อ ทางหน้าป้าเมาพี่น้อง <coughs> ถือว่าเด็กก็ดีขึ้นแล้วพี่น้อง น้องมีชัยก็ดีขึ้น ก็ดีใจนำครอบครัวบ่าวกัปตัน
รักษาไปเรื่อยๆ อาจสิดีปกติบ่ ได้ยินบ่าวกัปตันว่าจั่งซั้น แม่นบ่บ่าวแพง
แม่น
ส่งเสียงโค้งให้เจ้าอยู่
ส่งมา
เออ ดีก็สาธุแล้วเนาะ โดย อันที่ก้อน อันที่บอกว่ามันเป็นก้อนเพิ่นประเมินน่ะ มันบ่ได้ขยาย
มันอยู่นะฮะ
แต่ว่าก็ยังส่ำเก่าอยู่
ยังส่ำเก่าบ่
ยังส่ำเก่า ยังบ่ได้ขยาย รอเบิ่งรอชมรอฟังข่าวเนาะพี่น้อง ทางดีก็ได้
โดย โดย บ่าวแพงก็ดีใจนำพี่น้อง ถ้าอาการกลับมาปกติแฮงก็ดีพี่น้อง
แม่นนั่นแหละ
ถือว่ามื้อแรกๆ ก่อนไปหั้นเนาะ มื้อที่สองมา บ่าวกัปตัน
หาก็ไปมุกนี่ได้สามมื้อบ่ ที่สอง
สาม
สาม
สามมื้อนี่เนาะ แต่ว่ารักษาเต็มตัวนี่หาก็สองมื้อเนาะ
แม่น
มื้อที่สามเอาเข้าฉุกเฉินเด้
แม่น
มื้อทำอิฐนั่น
แล้วก็มาแต่เฮ็ดวัด
<coughs>
โอ้ย ไอพี่น้อง แดดก็แดดมื้อนี้
มื้อคืนนี่ก็ยังก็รักษาอยู่เนาะ อันนั้นคือเก่า
โดย เยี่ยมให้เยี่ยมเป็นระยะระยะพี่น้อง
เยี่ยมมื้อละเทื่อ
ละเทื่อเนาะ
ดี FC ช่อง
ช่วงบ่าย แม่น
ขอขอบพระคุณเด้อ คุณพ่อหมีแม่เกี้ยว
โดย
หมอซะก่อนใส่มาพี่น้อง ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกคนที่ซอยเหลือ
แต่เสียง
ที่ซอยเหลือหลานน้อย ที่ซอยเหลือบ่าวกัปตันแม่น้องลิงลิง
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข
โดย
มีแต่ความสุขกายสุขใจ
โดย
ที่ให้ชีวิตใหม่กับหลานเนาะ
โดย
คันบ่ได้เงินผู้ใหญ่ซอยมานี่ จักสิซอยน้องทันหรือบ่เนาะ ก็ใช้เงินหลายอีหลี แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนเนาะ ที่ว่าคือเอื้อยคืออ้ายคือน้อง แล้วก็ผู้เฮาบ่ฮู้จักก็มีเพิ่นซอยนะ
โดย
ผู้ละพันสองพัน ขอให้บุญคุ้มครองพวกท่านให้เจริญรุ่งเรือง มีแต่ความสุขความเจริญ
โดย
แล้วก็ขอให้น้องมีชัยให้หายเป็นปกติ ให้มีปาฏิหาริย์เนาะ บ่าวแพงให้เซาไวๆ เนาะ
โดย
เฮาก็ลุ้นนำกัน ถ้าฟังแต่ละมื้อละวัน ถ้าฟังข่าวอยู่ ติดตามอยู่ทุกมื้อทุกมื้อหั้นแหละเนาะ ยามเช้า โดย ยามแลง ยามเพลว่าไป
เพิ่นสิให้เยี่ยมมื้อละเทื่อบ่
แม่น
เยี่ยมมื้อละเทื่อ
เยี่ยมมื้อละเทื่อ เฮาฮู้กฎละเด้ แต่กี้นั่นใจจดใจจ่อ ถามแล้วถามแล้วของบ่จัก บัดนี้หากะฮู้กฎมื้อวานนี่
เยี่ยม
แลงวานนี่
หาบ่าย เขาให้เยี่ยม
แลงวานนี่คือเที่ยงหาบ่าย ชั่วโมงหนึ่งแต่ละมื้อ
อ๋อ
เท่านั้น
แม่น บ่ให้เข้าดูเนาะ แต่บ่ให้
เฮาฮู้แล้วบาดนี้เฮากับผู้แลยามบ่ายจั่งฮู้ข่าวบาดนี้
แม่น
คันอยากฮู้ข่าวก็ต้องตอนบ่าย นี่คือบ่ายมานี่มันมีความคืบหน้าแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าน้องกินนมได้แล้วบัดนี้
ได้แล้ว 30 ซีซี บ่ทันฮอด 1 ออนซ์ได้ หาก็ได้แต่
ก็ยังดี
รอดตายเนาะ
แม่น ยัง
คนรอดตายเลย
แม่น กินได้ส่ำนั้นมันดีแหละ
ดีขึ้นถือว่าก็ดีหลายพี่น้อง ดีใจนำทางบ่าวแพงก็ดีใจนำน้องมีไซ แล้วก็ครอบครัวบ่าวกัปตันเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกมาว่าอาจสิดีหายเป็นปกติแฮงก็ดีใจพี่น้อง
สาธุเนาะ
แม่น
ว่าการรักษาสมองนี่มันใช้เวลา บ่าวกัปตันว่าใช้เวลา จักสิใช้จักมื้อแหละ
เด็กน้อยเด้
เป็นเดือนพู้นบ่จัก
แต่ว่ามีเด็กน้อย หมอเพิ่นว่ามัน การเจริญเติบโตมัน
แม่น
ไว
มันเด็กน้อยเด้
ยังเด็กน้อย
มันขยายไวเด้
แม่น
มันบ่คือผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่เฮามันเฒ่า
มันเบิดเลยเด้
มันเบิดเลย เบิด
แม่น เซลล์อันนั้นมันเบิดเลย
อันนี้เด็กน้อยยังบ่ได้อันนั้นซ้ำ เฮาก็เกิด
หาก็ 6 มื้อนี่
อ้าว เขาสิเอารถไปแล้วแพง โจรลักรถ
โจรเขยเฒ่า <coughs> โจรเขยเฒ่า <coughs> บ่ทันดอก
โอ้ย อันผ้าห่มเพิ่นน่ะ
แพงผ้าห่ม ก็ดีใจนำพี่น้อง บ่าวแพงก็ซอยได้ส่ำนี้เนาะ เป็นสะพานบุญให้หมู่ บ่าวแพงก็ดีใจ สะพานบุญให้บ่าวกัปตันพี่น้อง ก็ดีใจ ซอยหยังได้บ่หลาย และให้กำลังใจ และก็ได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่น ก็ดีมกดีใจ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน
พ่อมีแม่เกี่ยว
โดย
วันที่ 17 บอก
น้อยกินข้าวกับหยังลูก
มาผากว่านบอก
แม่ ผากว่านนี่
ที่ 16
ที่ 16 ก็เอามาให้มื้อนี้
บ่าวแพง
เมื่อยลอย
ก็ดีมกดีใจพี่น้อง ถ้าแพงก็สิรวบรวมได้แล้วก็สิไปมอบให้ทางบ่าวกัปตัน
แม่บอยเอ้ย มันสิรู้หัวแตกหัวแตก
เหลืออีก 50 ดอลเพิ่นกะให้น้องวันใหม่ 25 ดอลเนาะ ให้บ่าวแพง 25 ดอลพี่น้อง กะขอขอบมกขอบใจพ่อกับแม่หลายๆ เด้อเนาะ ที่ยังเป็นห่วงเป็นใยลูกๆ อยู่ ก็ขอให้แม่และก็ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ผู้ใหญ่ทุกๆ คน ผู้ที่เคยช่วยเหลือมา ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขเบิดทุกๆ ท่านนั่นแหละพี่น้อง พี่น้อง บ่าวแพงก็มอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ฮอดนี้ทางบ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปพี่น้อง ກະຖ້າເບິ່ງເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຖືວ່າອາການນ້ອງດີຂຶ້ນຫຼາຍເນາະ ບ່າວแพงກະดีใจแฮง ມາຮອດນີ້บ่าวแพงกะสิຂໍຂອບຄຸນໄປຍັງພໍ່หมีแม่เกียวเนาะ ทั้งอ้ายพร ทั้งพี่แหนม พี่แหม่ม พี่แหม่มเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คราวก่อนเอิ้นชื่อเพิ่นผิดกะขอโทษขออภัยเด้อพี่แหม่มเด้อ ทั้งอ้ายพรแรกๆเนาะ ต่อมากะพี่แหม่ม พ่อหมีแม่เกียวเนาะ ซ่อยเหลือเข้ามาครอบครัวบ่าวกัปตัน กะขอให้ทุกท่านที่มาเบิ่งมาชม และกะที่ให้ความซ่อยเหลือที่ผ่านมากะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขพี่น้อง มาฮอดนี่กะสบายดี สบายดีเบิดทุกๆคนเด้อพี่น้อง สบายดี
ขี่ม้าก็งามคือกัน